สวัสดีครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ วันนี้ผมมาตอบคำถามนะครับ มีหลายคนมาถามผมว่า เงินช่วงเนี้ย ควรจะเก็บ ไว้ยาวได้ไหมหรือว่าเก็บสะสมไว้ไหมเผื่อจะได้ประมาณ 4-5% อะไรพวกนี้ในช่วงเวลา 3-4 เดือนครับวันนี้ต้องเรียนตามตรงนะว่าเงินมันบาทมันอ่อนจริงๆนะครับ วันนี้ถ้าใครดูค่าเงินบาทเมื่อวาน เกือบ 34 เมื่อวาน 33.9 เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ค่อนข้างแรงพอสมควรเช่น ผมจึงบอกเลยว่า มันไม่น่าเก็บยาวนะครับวันนี้ผมจะซื้อทางออนไลน์เนี่ยผมก็ยังซื้อไม่ได้เลยไปดูเรทแล้วก็ ทางออนไลน์วันนี้ ยูโร 39.15 ซูเปอร์ลิส 39.10 ราคาไม่น่าซื้อนะครับ ก็เลย ตอบทุกท่านว่า ถ้าใครจะซื้อยาวๆไม่น่าซื้อครับ แต่ถ้าใครจะซื้อสั้นๆ ก็พอไปได้นะครับ พอไปได้นะครับ แต่ก็มันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ไปได้มีอยู่ตัวสองตัวเองนะครับเนี่ย ราคาที่มันถ้าใคร มีข้อมูลในมือนะครับก็มีตัวสองตัวเองอย่าง USD นี่ก็ไม่อยากแนะนำนะครับ ลูกศิษย์ผมหลายคน คือ ไปเล่น USD อ่ะ ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้ามือใหม่จริงๆถ้าไม่มีประสบการณ์จริงไปเล่น USD มันจะ เขาเรียกว่า มันจะพลาดนะครับติดดอยมากกว่านะผมเคย เล่นตอนใหม่ๆนะ USD มัน คือต้องมีประสบการณ์สักหน่อยอ่ะคุณจะรู้จังหวะค่าเงินอะไรหลายๆอย่างคือ ต้องอ่านเกมถูกครับเนาะ สำหรับ USD ครับแต่ช่วงนี้ก็ แรงพอได้นะครับแม้แต่เงินออสก็24กว่าแล้วครับเนี่ยสิงคโปร์ก็26แล้วครับปกติเกือบ24เนี่ยนี่ขึ้นมาถึง2 บาทกว่านะครับ ฉันฝากไว้ว่าถ้าใครจะเล่นยาวช่วงนี้ไม่น่าเล่นครับเป็น ช่วงจังหวะที่คน แลกเปลี่ยนถือสั้นๆนะครับเพราะว่ามันราคามันสูงจริงๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ